พอใจหรือยังสาวจัน เอาพี่เต๋าเดี๋ยวพี่เต๋าเจอกัน
ผมต่อเลยไหมครับหรือว่า
ได้ได้เดี๋ยวเนี่ยเฟรมแป๊บเดียว
ครับ
เฟรมจะได้ละ
ทำได้เพียงแค่ฝัน
เอ๊ะ
ทำได้เพียงแค่ฝัน
ได้เห็นไหม
ได้แล้วได้แล้ว โอ้ย ทำได้เพียงแค่ฝัน
ได้ยังอ่ะหรือสายอื่นที่มันยาวๆก็ได้นะลูกแล้วหนูก็ ทำไมสายมันพันกันมั่วจังเลยวันนี้ พี่เต๋าไปช่วยน้องไปช่วยเพื่อนหน่อย น้องสิใช่ไหม
น้องครับ สายไหนเฟรม
สายสายสายสี่พี่ สีเขียว ใช่
คอร์ดไม่มี
อ่ะ
ถอดตรงนั้นก่อน ถอดนั่นมาก่อน
ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้
เห็นไหมเพราะอะไรรู้ป่ะเฟรมไปฝึกเสียงเต็มเยอะวันนี้เสียงเลยไม่มาแต่ตอนนี้อยู่กับครูฝึกเสียงสูงเสียงหลบทำไมทำได้ เพราะอะไรเข้าใจยัง
รู้สึกเสียงเต็มเยอะเลย
เออ
ครับ
แล้วกลับไปท่อเดิมไง
ครับ
อย่าฝึกเยอะ
โอ้ก็ลืมเสียงเต็ม
อ้าว เสียงเต็มมันจะลืมได้ไงเราร้องมาตั้งกี่ปี
กลัวกลัวมันไม่พอ
เฟรมอย่าเพิ่งดึง
two เอ้า
ปล่อยไม้ไว้พี่ก่อน
มามา
ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ ต้องหลอกตัวเอง
สบาย ได้แล้วสบาย
โห
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งเอาไป
เอ้าเหลืออีกอ่ะ
ใครมาเล่นตรงนี้วะเนี่ย